คือ สามสี่ เดือนนี้มีอาการแบบว่าเผลอกัดฟันตัวเองอะค่ะ พอรู้สึกตัวแล้วก็รู้สึกเจ็บ อ่า แล้วพอดีโชคดีว่า เอ่อ ช่วงนี้กลับมานั่ง เอ่อ สองอาทิตย์ที่เนี่ยค่ะ กลับมาเริ่ม เริ่มนั่งสมาธิอะค่ะ พอสังเกตตัวเองว่าพอเริ่มนั่งบางครั้งอะค่ะ จะมีอาการแบบกล้ามเนื้อเกร็งแล้วก็เจ็บอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่พอใจนิ่งไปอาการเหล่านั้นก็คลายไปอะค่ะ อยากขอคำแนะนำว่า เอ่อ ควรจะปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ หรือว่า เอ่อ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะขอบพระคุณค่ะ
เอาเฉพาะเรื่องอาการเกร็งเนี่ยนะ มันมีข้อแนะนำแบบครอบจักรวาลเลยนะครับที่ ผมพบว่ามันได้ผลจริงๆคือคือของผมเองเนี่ย ใช้ใช้ได้ผลมาก่อนนะแล้วก็พอ แนะนำให้คนทำตามเนี่ยมันก็ได้ผลด้วยนะครับก็คือว่าให้สำรวจสังเกตขึ้นมาทุกครั้งที่เราเกร็งเนี่ยไม่ว่าจะส่วนใดก็ตามเนี่ยเพราะเพราะแต่ละครั้งเนี่ยมันเกร็งไม่เหมือนกันแต่มันจะมีจุดร่วมจุดที่เป็นจุดสังเกตนะที่ ชัดเจนนะ ให้สังเกตได้ตลอดเวลาคือฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ใบหน้า ถ้าฝ่าเท้าเกร็งถ้าฝ่ามือเกร็งนะไม่ต้องไปสำรวจที่อื่นเลยสันนิษฐานว่าคุณกำลังเกร็งอยู่แน่ๆคุณกำลังเครียดอยู่แน่ๆพร้อมจะกัดฟันอยู่แน่ๆ นะแต่ถ้าสังเกตว่าฝ่าเท้ากับฝ่ามือมันคลายนะไม่ว่าฝ่าเท้าฝ่ามือจะอยู่ในท่าไหนก็ตามถ้าหากว่ามันมีอาการผ่อนคลายมีกล้ามเนื้อที่สบายนะตรงนี้แหละ เราจะเห็นเองว่า เนื้อตัวของเราเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มจะอยู่ในอาการผ่อนพัก นะไม่มีอาการเครียดไม่มีอาการเกร็งไม่มีอาการฝืนหรือถ้ามันยังฝืนอยู่ความตกค้างของอาการฝืนอาการเกร็งเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ใบหน้าจะมาอยู่ที่คิ้วมันขมวดหรือเปล่าหรือว่าขมับมันตึงไหมบางคนเนี่ยพยายามคลายก็คลายไม่ออกเพราะว่ามันเครียดมาเยอะสะสมมาเยอะนะหรือแม้กระทั่งอาการกัดฟันนะก็เป็นร่องรอยหนึ่งเป็นเครื่องสะท้อนหนึ่งว่าเออไอ ลักษณะบิด ของจิตเราเนี่ยมันยังคงอยู่ มันยังมีอาการนั้นอยู่ นี้ถ้าเราสังเกตบ่อยๆว่าฝ่าเท้าเกร็งขึ้นมาเมื่อไหร่ฝ่ามือเกร็งขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเราคลายนะให้ได้ถี่ๆนะให้ให้ได้เสมอๆนะไม่ใช่เฉพาะตอนนั่งสมาธิแต่เป็นให้มันเป็นความเคยชินในชีวิตประจำวันไปเลย เราจะพบว่า ไออาการขมวดคิ้วหรือว่าอาการตึงขมับมันพลอยห่างหายไปด้วย อาจจะค่อยๆขยับห่างไปทีละน้อยหรือไม่ก็ห่างไปแบบพรวดพราดเลยภายในวันสองวันนะตรงนี้ขอให้ คุณมนัญญาลองไปทดลองทำดูนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ไอ้จุดที่เป็น keyword คำแนะนำก็คือไม่ใช่เฉพาะตอนทำสมาธินะ ให้ทำเป็นความเคยชินให้มันเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติในระหว่างวันในชีวิตประจำวันนะครับและอาการเครียดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะมาจากสาเหตุใดก็แล้วแต่กำลังมีปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องวิธีคิดของตัวเองนะมันช่วยได้ครอบจักรวาลเลยนะครับ
ค่ะเออคือสังเกตคิดว่าน่าจะเป็นแบบใช้ความคิดในการทำงานในการตัดสินใจช่วงนี้เยอะมากเลยอะค่ะ
เนี่ยไอ อย่างนี้เขาเรียกว่าความเครียดสะสมอันเกิดจากการทำงานหนักนะ นี้ คุณมนัญญาจะ พบเลยว่า ถ้าเอาเทคนิคนี้ไปใช้ระหว่างทำงานนะ ระหว่างกำลังคิดงานอยู่เลยเนี่ย มันสังเกตมันจะมีจังหวะเว้นวรรค มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะคิดตลอดทุกนาทีทุกวินาทีนะ มันจะมีช่วงเว้นวรรคที่แบบว่าเออเราเออ ทำงานก้อนนี้เสร็จแล้วเนี่ยในช่วงเว้นวรรคระหว่างก้อนหนึ่งกับอีกก้อนหนึ่งที่กำลังจะยังมาไม่ถึงเนี่ยนะถ้าเรามาใช้สำรวจให้เป็นความเคยชินเลยนะว่าเท้าเกร็งอยู่หรือเปล่ามือเกร็งอยู่หรือเปล่าใบหน้าเนี่ยนะ คิ้วมันมันขมวดอยู่หรือว่ามันคลายอยู่นะ จนกระทั่งเกิดความเป็นอัตโนมัติแบบไม่ได้จงใจอะไรทั้งสิ้นแล้วมันสังเกตของมันเองมีสติรู้ของมันเองเนี่ย นะ จะเห็นเลยว่าประสิทธิภาพการทำงานของเราเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวไม่ใช่แค่เป็นสองเท่านะเป็นหลายเท่าตัวเพราะว่า จิตของคนที่มันทำงานหนักแล้วทำแบบตะบี้ตะบันเนี่ยแบบไม่มีช่วงเว้นวรรคเนี่ยนะ มันจะไปลดทอนคุณภาพของจิตคุณภาพของสมอง นี้ถ้ามันมีอาการผ่อนพัก เหมือนกับได้พักขึ้นมาเรื่อยๆโดยไม่ต้องรอเวลาเลิกงานเนี่ย มันเท่ากับมีพื้นที่การพักผ่อนมากกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่าตัวและไอ้การที่เราสามารถที่จะพักผ่อนได้มากกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่าตัวมันเท่ากับนะเรียกกำลังวังชาหรือฟื้นฟูคุณภาพของจิตคุณภาพของสมองเนี่ยให้กลับมานะ ถ้าไม่ใกล้ถ้าถ้าไม่เต็มร้อยก็ใกล้ร้อยในตรงนี้แหละที่มันเลยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการผลิตผลงานออกมาเนี่ยได้มากกว่า ตัวเราเองเนี่ยนะตอนที่เครียดเนี่ยเป็นสิบสิบเท่านะ โอเคมีเพิ่มเติมไหมครับคุณมนัญญา
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะลองไปทำดูนะคะเอ่อ
ครับผม
อ่าอนุโมทนาด้วยค่ะ
ครับอนุโมทนาครับคุณมนัญญา